สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการกดติดตามนะครับ หลังจากนี้นะฮะเราจะเสิร์ฟนะครับคลิปทุกๆเดือนนะเป็นประจำนะฮะ เพื่อจะได้นะครับเช็คดวงนะครับและอัปเดตข้อมูลล่วงหน้านะครับ ปีนี้นะฮะเป็นที่ทราบกันดีนะครับมีดาวใหญ่ๆครับย้ายทั้ง3ดวงนะฮะ ศัพท์ภาษาโหรเรียกว่าดาวตีเทพครับ คือดาวราหูนะครับย้ายเมื่อวันที่10กันยายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีครับย้ายวันที่14พฤศจิกายน และโค้งสุดท้ายครับดาวเสาร์ฮะจะย้ายวันที่5ธันวาคมนี้ครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะนำคลิปพยากรณ์นะครับดาวเสาร์ย้ายจะส่งผลอย่างไรกับทั้ง12ราศีบ้างนะฮะ แบบเขาเรียกว่าใส่แว่นขยายส่องลงไปให้ละเอียดจะได้ข้อมูลเชิงลึกกันไปเลยทีเดียวครับ ก่อนจะมารับฟังคำพยากรณ์ครับอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเป็นประจำทุกเดือนนะครับ กดติดตามกันเลยครับผม ดาวเสาร์นะครับจะโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีมังกรวันที่5ธันวาเวลา 8:42 น.ครับ ดาวเสาร์นะฮะเป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์ เป็นดาวที่แสดงออกถึงความคิดลึกซึ้งนะครับความระแวง ความระมัดระวังประหยัดมัธยัสถ์มีความสามารถในการปกครองคนครับเป็นนักวางแผนตัวฉกาจเลยทีเดียวดาวเสาร์นะฮะเป็นดาวเกษตรเรือนในของคนราศีมังกรครับ เป็นดาวราศีธาตุดินนะฮะซึ่งหมายถึงความอดทนอดกลั้น ความไม่กลัวลำบาก หัวโบราณ นะครับและเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะฮะมีความละเอียดถี่ถ้วน นะครับ ชอบจมอยู่ในแต่อดีตจึงเป็นที่มาของคำนิยาม ที่สำคัญทางปรัชญาโหราศาสตร์เรียกว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาครับ ดาวเสาร์นะครับจะย้ายราศีต่อหนึ่งราศีต้องใช้เวลา2ปีครึ่งเลยทีเดียวครับ EP นี้ครับเป็น EP 2 แล้วนะครับเราจะมาพยากรณ์ดาวเสาร์ย้ายราศีนะฮะจะส่งผลอย่างไรบ้างกับคนราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่14มกราคมถึงวันที่12กุมภาพันธ์หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับ เสาทับลักทับจันทร์จะพันร้ายนะฮะเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีครับ นี่คือเป็นคำกรของครูโหรนะฮะที่เป็นฤทธิเดชของดาวเสาร์ แต่กับราศีอื่นๆนะครับยกเว้นราศีมังกรครับเพราะดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวของคนราศีมังกร กับส่งผลดีมากๆครับ จากที่ผ่านมาคนราศีมังกรครับ ชีวิตเหมือนละครซีรีส์เกาหลีใน Netflix ฮะ เหนื่อย หนักสาหัส มีแต่เรื่องวุ่นวาย ภาระหนี้สินก็เยอะ แต่หลังจากนี้ไปครับ ผมเชื่อว่าดาวย้ายครั้งนี้นะฮะ ชีวิตจะมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับ และพลิกฟื้นชะตา ลืมตาอ้าปาก ชีวิตก้าวหน้ามั่นคงหมดหนี้หมดสิน เริ่มดีอยู่ดีกินดี ดวงเข้มแข็งมากครับ การเงินก็จะไหลมาเทมาคล่องตัวร่ำรวยมีโชคลาภครับ เรียกได้ว่ากงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเข้ามาแล้วครับ ลุกและเดินหน้าลุยเลยครับ อย่าอยู่เฉยๆนะฮะ คนราศีมังกรต้องเดินตามต้องขยับครับ แล้วจะมีโชคครับ จังหวะชีวิตเริ่มลงตัว คุณจะมีข่าวดีครับ ดวงชะตาจะมีเกณฑ์ จะมีงานมงคลสมรส งานแต่งงาน การสำเร็จการศึกษา และงานอุปสมบท งานบวช ศึกษาธรรมะ และคนราศีมังกรก็มีโอกาสรับรางวัล หรือประกวดแข่งขันไปคว้าชัยในเวทีต่างๆครับ แต่ข้อควรระวังอีกนิดนึงนะฮะของคนราศีมังกรครับ หลังจากนี้ไปครับ คนมังกรก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ตัวอ้วนขึ้นนะฮะเขาเรียกว่าอ้วนง่ายขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากให้เสียบุคลิกครับ ก็ดูแลสุขภาพออกกำลังกายบ่อยๆนะฮะ เดี๋ยวจะหาหมอบอยไม่เตือนครับ ต้องขอเตือนกันเลยนะครับ ขีดเส้นใต้2เส้นกากบาทดอกจันตัวไว้เลย ดาวเพิ่งจะย้ายนะฮะ จะเกิดปฏิกิริยาโยโย่เอฟเฟกต์ครับ ความแรงของดวงดาวนะครับ ภาษาโหรเรียกว่าดาวอยู่ในช่วงสาลัม คือระยะเวลาก่อนดาวย้าย 12 วัน และหลังดาวย้ายนะฮะ 12 วัน ดังนั้นนะฮะ ต้องเตรียมรับมือและมีสติกับการดำเนินชีวิตในช่วงนี้ครับ มันอาจจะส่งผลให้เกิดความวุ่นวายนะฮะ การเปลี่ยนแปลง การย้ายงาน ถูกไล่ออกโดนลดบทบาทนะครับ ย้ายที่อยู่จากบ้านจากเมืองนะฮะ และระวังนะครับ อุบัติเหตุการเจ็บป่วยนะครับ คุณมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับถูกขโมยเสียทรัพย์ ถูกหลอกถูกโกง มีคดีความนะฮะ แล้วก็อัคคีภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ จะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณได้นะครับผม วิธีเตรียมไหว้พระเสาร์นะครับ แบบง่ายๆนะครับ 1ครับ เตรียมพระพุทธรูปปางหน้าปกนะครับ หรือพระประจำวันเสาร์นะฮะ ตั้งหันหน้าพระไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ 2นะครับ เตรียมของไหว้นะฮะ สัก 7 หรือ 10 อย่างก็ได้นะครับ ตามสะดวกนะครับ ส่วนของไหว้นี้นะฮะ จะเป็นสีดำหรือสีม่วงก็ได้นะครับ หรือ2สีก็ได้นะครับ ปนกันนะครับ แต่นะครับ มีข้อแม้ว่าต้องมีของคาวของหวานและผลไม้นะครับ เช่น ซุปไก่ นะฮะ น้ำองุ่นครับ ขนมชั้นสีม่วงอย่างเงี้ยนะฮะ น้ำอัดลมอย่างเงี้ยนะครับ กาแฟดำ บัวลอยดอกอัญชัน และสาหร่ายนะครับผม 3นะครับ เตรียมดอกไม้นะฮะ ที่เป็นดอกกล้วยไม้สีม่วง หรือดอกบัวสีม่วงครับ พร้อมธูป10ดอกและเทียนนะฮะ ส่วนคาถาบูชาพระเสาร์นะครับ สวด10จบครับ บทนี้นะฮะจำเลยนะครับ โส มานะ กะ ลิถาโถนะครับ สวดเสร็จแล้วและอธิษฐานขอพรตามปรารถนานะครับและขอให้สิ่งดีๆส่งผลให้เกิดความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะฮะโดยฉับพลันนะครับผมอธิษฐานได้เลยครับ และจากนั้นนะครับตอนเช้าๆนะครับถ้ามีเวลานะครับ ก็คือช่วงเช้าวันที่5นะครับ ก็ทำบุญใส่บาตรนะครับพระ10รูปและกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรและดาวพระเสาร์นะครับ2ครับ สวดมนต์ทำสมาธินะฮะ ท่องคาถาบูชาพระเสาร์10จบนะครับ และข้อ3ครับทำบุญถวายสังฆทานและควรมีตัวเลขทัก10ตัวติดไว้เช่น ปล่อยปลา10ตัวหรือบริจาคเงินจำนวน100บาท10บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับตามกำลังศรัทธา และกรวดน้ำนะฮะให้เจ้ากรรมนายเวรและดาวพระเสาร์ครับ ครบถ้วนกันแล้วนะครับกับการพยากรณ์ดาวเสาร์ย้ายราศีนะฮะที่ส่งผลและมีบทบาทกับคนราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกร เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมผู้ฟังถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผม ครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับกับคลิปต่อไปวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับคนราศีมังกรสวัสดีครับ